กาฬสินธุ์ค่ะอายุ สามสิบห้า ปี แล้วก็ ประสบการณ์การเกษตรก็คือถ้าไม่นับจากพ่อแม่ที่เป็นเกษตรกรมาก็คือตอนนี้เป็นศูนย์นะคะ แล้วก็ส่วน ทราบข่าวมาจากไหนคือเห็นคลิปอาจารย์เกริกค่ะที่ใน โซเชียลมีเดียต่างๆ ก็เลยติดตามเรื่อยๆ ดูหลายๆคนนะคะ แล้วก็ ทั้งสามท่านเลยนะคะ ที่เป็นวิทยากรของเราค่ะ แล้วก็ส่วนความคาดหวังจากการเข้าร่วมคือก็คุยกับแฟนนะคะว่าเราจะกลับไปไปปลูกป่าปลูกอะไรเงี้ย แล้วก็อยากเอาความรู้เฮ้ยเดี๋ยวนิดนึงได้ไหมคะ คืออยากจะไปปลูกมากอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าไปคุยกับเขาไม่ได้เพราะเราไม่รู้ ทีนี้ก็เลยคาดหวังว่าเราจะได้ สิ่งความรู้เหล่านี้ค่ะ ไปคุยกับคนอื่นได้ค่ะว่าเราจะทำอะไร
ครับโอเคครับครับแล้ว
อายุ ห้าสิบสาม ปีประสบการณ์เกษตรไม่มีครับ คาดหวังว่าจะได้ความรู้จากนี้ไปทำในอนาคตครับ
โอ้ขอบคุณครับสิบนาทีสิบวิครับ
วรรณศรีนะครับเมฆนะครับอยู่อยู่ที่กันทรวิชัย อายุ สี่สิบเก้า ปีนะครับ ประสบการณ์ด้านการเกษตรก็เรียนรู้เรื่องการปลูกป่า แล้วก็ไรนาสวนผสมแล้วก็ ธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ ทราบความ ทราบการอบรมนี้จาก
คือสนใจเรื่องดินคาดหวังว่าจะมีความรู้มากเรื่องดินมากขึ้นครับ
ครับขอบคุณครับยี่สิบแปดวินาทีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อสมนะครับภูมิลำเนาอยู่ อำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นนะครับ อายุ สี่สิบแปด ปีนะครับ ทราบข่าวจาก Facebook นะครับผม ตอนนี้ก็ทำเกษตรได้ห้า ห้าเดือนครับผมทำโคกหนองนาได้ ห้า เดือนนะครับ แล้วก็ความคาดหวังก็คือ อยากรู้จักเครือข่ายทุกท่านนะครับ แล้วก็ได้พบกับไอดอลของผมก็คือ พ่อเลี่ยมอาจารย์เกิดอาจารย์เปียกนะครับผม ขอบคุณครับ
ครับผมครับยี่สิบห้าวินาทีครับ
ครับผมสวัสดีครับผมกิติวัฒน์หลังหารครับชื่อเล่นชื่อตีครับจากยโสธรอำเภอเมืองครับ อายุ สามสิบห้า ปีครับ ประสบการณ์ด้านการเกษตรก็คือพ่อแม่ก็เป็นเกษตรกรมา มาก่อนนะครับ ความคาดหวังก็คืออยากเรียนรู้เรื่องเกษตรเพิ่มเติมนะครับ อยากเอาเทคนิคต่างๆไปใช้ในด้านการเกษตรเพิ่มเติมครับขอบคุณครับ
ครับผมครับเชิญครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อเปิ้ลครับภูมิลำเนาเกิดระยองแต่ตอนนี้อยู่อุบลครับ อายุ สามสิบสอง ประสบการณ์การเกษตรมีนิดหน่อยครับ ทราบจาก Facebook ครับผมแล้วก็คาดหวังหาความรู้เพิ่มเติมไปต่อยอดครับ
ขอบคุณครับ ยี่สิบสาม
สวัสดีครับผมชื่อนายสมพลจุมเสนาครับ ชื่อเล่นชื่อพันธ์ครับ ภูมิลำเนาอยู่จังหวัดสุรินทร์ครับผม
สุรินทร์สุรินทร์กิสุราไปเลย
ครับ ประสบการณ์อยากอยากเรียนรู้การทางเกษตรครับ
ดูจากไหน
ดูจากเฟซบุ๊กครับ
ดูจาก Facebook เนาะครับผมครับ
ครับ
ครับ
รู้กันแนวทางการปลูกป่าครับ ครับ
ต่อไปในเรื่องของเคยเป็นเกษตรมาก่อนไหมครับ
เอ่อ มีนิดหน่อยครับ
มีนิดหน่อยครับครับเชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นันนภัสพุทธล่านะคะ ชื่อกี้ค่ะ ภูมิลำเนาอยู่ขอนแก่น อายุ สามสิบสาม ปี ประสบการณ์ด้านการเกษตรก็มีบ้างเล็กน้อย เพราะว่าพ่อแม่เป็นเกษตรกรเนาะ แล้วก็ทราบจากเพื่อนค่ะ เพื่อน เพื่อนชวน แล้วก็ความคาดหวังก็อยากได้ความรู้เพิ่มเติมค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อตีนะครับ มาจากศรีสะเกษครับผม อายุ สี่สิบสอง ปี ประสบการณ์คือเพิ่งทำนาปีแรกครับ ความคาดหวังก็คืออยากรู้เรื่องการทำนาครับผม
ทำไมทำไมเสียงเป็นงั้นครับ
อะไรนะ
ทำไมเสียงเป็นงั้นครับ
ขายไก่ย่างส้มตำครับกับทำนาครับ
ไม่ใช่เสียงเสียงเสียงทำไมเป็น เสียงเป็นงั้นครับครับเชิญเสียงทำเป็นงั้นครับ ร้องเพลงกันครับ
ครับ
เชิญครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อศศิเพ็ญค่ะ ชื่อเล่นชื่อกิ๊ก อายุ สามสิบสี่ ปีค่ะ ประสบการณ์เอ่อศูนย์ค่ะ แล้วก็ความคาดหวังก็อยากได้ความรู้แล้วก็ได้ฝึกลองปฏิบัติหลาย ๆ อย่างที่นี่ค่ะ
ครับขอบคุณครับ ยี่สิบวิครับเมื่อกี้
สวัสดีค่ะนฤพรมาตราชค่ะ ชื่อเล่นอุ๋ยค่ะ มาจากกรุงเทพอายุ สามสิบสาม ประสบการณ์ไม่มีเลยค่ะ เอ่อทราบจาก เฟซบุ๊ก แล้วก็ความคาดหวังก็คือได้ความรู้ค่ะ
ครับขอบคุณครับยี่สิบวิเหมือนกันครับ
สวัสดีครับขจรศักดิ์แรงเกตกิจครับชื่อเล่นชื่อหน่องครับอายุสามสิบแปดปี บ้านอยู่อุทัยธานีครับ ทราบข่าวจาก Facebook ครับแล้วก็ความคาดหวังคืออยากเริ่มต้นทำเกษตร ที่ถูกทางครับแล้วก็อยากให้ที่บ้านเลิกทำเกษตรเชิงเดี่ยวครับ
ครับผมครับยี่สิบห้าวินาทีครับ
สวัสดีครับผมตุ้มวรัตน์ครับมาจากกรุงเทพแต่ว่าบ้านเกิดเมืองนอนอยู่สูงเนินโคราชนะครับ อายุสี่สิบเก้าปีนะครับประสบการณ์ ที่ว่ามีก็ได้ที่ว่าบ่มีก็ได้เพราะว่าทิ้งไปโดนเฮ็ดตั้งแต่พ่อแม่แต่น้อยๆนะครับก็อยู่ในสายเลือดครับเป็นลูกเกษตรนะครับทราบข่าวสารก็คือโดนเกลี่ยมาจากเขาฉกรรจ์กลุ่ม
โดนโอ้โดนเกียร์เลยสิครับโอ้โห
โดนเกลี่ยมาครับครับ ครับความคาดหวังก็ ต้องการมา เข้าสู่แหล่งเรียนรู้เพื่อความรู้
ครับเกียร์มากกับทั้งนี้ก็เต็มใจรับอยู่ด้วยครับเด้อ
ครับ
เอาไม่เอาเลยลูก
ครับผมผมสิเรนยอครับ นายวีวีวีรวุฒิครับภูมิภูมิลำเนาอำเภอจตุครับอายุสี่สิบสามปีประสบการณ์การเกษตรผมเพิ่งทำได้ประมาณ สี่ห้า เดือนครับ ทราบมาจากพี่ชายครับ ผมอยากได้ความรู้ไปเพิ่มเติมที่แก้ปัญหา อยู่ในแปลงนาของผมครับ
ครับ
พอเป็นน้ำก่อยครับ
ครับผมขอบคุณครับ ครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อวรรณภาคู่ประสังค่ะ ชื่อเล่นชื่อวัน ภูมิลำเนามาจากจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ อายุ สี่สิบ ปี ประสบการณ์ตอนนี้กำลังทำเป็นโคกหนองนาโมเดลค่ะ คือทราบข่าวจากลุงเป็นผู้ประสานงานติดต่อให้ค่ะ ความคาดหวังก็คืออยากจะได้ความรู้ไปปรับปรุงเกี่ยวกับแปลงนาที่กำลังทำขึ้นตอนนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับยี่สิบวิ
อีรอบหนึ่ง แล้วก็ความคาดหวังก็จะไปปลูกป่าครับ อยากได้ความรู้ไปปลูกป่า
ครับผมยี่สิบห้าวิครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อป๊อปทรงวุฒิกงต้น อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี อายุอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีภูมิลำเนา อุบลราชธานี ปัจจุบันอยู่ที่โคราชครับ ทราบข่าวจาก Facebook และ YouTube ความคาดหวังของผมอยากเรียนรู้ประสบการณ์จริง เพราะว่าไม่เคยทำเลย
ครับผมขอบคุณครับ ยี่สิบวิครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อต่ายนะคะธนพัฒน์นสันทวิทยา อยู่ที่ยางตลาดเอ่อเริ่มทำเกษตรหัดทำจาก YouTube เอ่อช่วงโควิดนะคะ แล้วตอนนี้ก็เละเทะมาก ก็เลยอยากเรียนรู้จากของจริงค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สรนันท์แก้วเก็บคำค่ะ ชื่อเล่นชื่อตึง จากห้วยเม็กกาฬสินธุ์ค่ะ อายุ ห้าสิบสอง ปี ประสบการณ์ปี ห้า เดือนทำโคกหนองนาค่ะ คาดหวังหาความรู้เพิ่มเติมและวิธีการทำปุ๋ยค่ะ
ครับผมครับพรุ่งนี้ได้เรียนแน่ครับวันนี้ครับวันนี้เริ่มเรียนนี้แหละครับ
ครับสวัสดีครับผมจักรีอุดมดีนะครับชื่อเล่นแจ็คนะครับบ้านเกิดอยู่ที่อำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับก็ อายุ สี่สิบเจ็ด นะครับประสบการณ์การเกษตรก็รากเหง้าก็พื้นฐานเป็นการเกษตรนะครับแต่ว่าไปทำงานตามที่กทมเพิ่งกลับมาวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้เองนะครับก็ถือว่าเป็นศูนย์นะครับก็ได้รับทราบจากพี่สาวแล้วจากทางอาจารย์เกิดนะครับก็อยากได้วิชาการไปใช้ปฏิบัติงานจริงนะครับกับที่บ้านครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับกำลังจะเป่าครับ
สวัสดีครับผมยุทธครับธีรยุทธหล่อเสถียรครับก็ภูมิลำเนาเป็นคนลำปางครับแต่ตอนนี้อยู่ที่ชลบุรีครับอายุตอนนี้สามสิบแปดปีครับประสบการณ์การเกษตรถือว่าไม่มีแล้วกันครับทราบข่าวจากไหนก็คือสาขานี้ทราบจากดรเกิดนะครับความคาดหวังก็คือต้องการลดเวลาในการเรียนรู้เรื่องการเกษตรครับเพื่อจะเอาไปทำเอง
ไม่ได้เกลี่ยไม่ถูกเกลี่ยใช่ไหมครับ
ไม่ถูกเกลี่ยครับไม่ถูกเกลี่ย
ไม่ไม่ถูก
สวัสดีครับผมชื่อธนวัฒน์กตัญญูนะครับชื่อเล่นชื่อเต้นะครับก็มาจากเชียงใหม่ครับอายุ สี่สิบสาม แล้วก็ทราบข่าวจากอาจารย์เกริกนะครับส่วนประสบการณ์ด้านการเกษตรและความคาดหวังนี้ไม่มีครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับขออนุญาตเองความคาดหวังไม่มีเดี๋ยวผมผมงงครับนี่ผมงงนะ
หมายความว่าพร้อมเรียนรู้ครับ
โอเคเออไม่ไม่ตั้งอะไรแต่ตั้งใจเอาเยอะๆอ่าโอเคครับผมละงงเหมือนกันนะเชิญครับ
สวัสดีครับชื่ออานนท์อินกัดครับชื่อเล่นชื่อนนท์ภูมิลำเนาอยู่สมุทรสาครครับอายุ ยี่สิบสาม ปีครับประสบการณ์ด้านการเกษตรไม่มีเลยครับทราบการไอ้ทราบจากสื่อก็ทราบจากอาจารย์เกิดครับแล้วก็ความคาดหวังก็อยากจะเอาไปทำเกษตรที่บ้านให้มันดียิ่งขึ้นครับ
ครับผมเชิญครับ
สวัสดีครับ ผมวีรวัฒน์จึงธนวัฒน์สกุลครับ ชื่อเล่นเทิร์กครับ อายุ ห้าสิบสี่ ปี ทราบข่าวจากดรเกิกครับ ประสบการณ์ทางการเกษตร เพิ่งเรียนรู้มาประมาณ ห้าหก เดือน ก็คาดหวังจะเอาความรู้ไปทดลองเรียนรู้และปรับปรุงสิ่งที่เพิ่งเริ่มทำมาครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับเชิญครับ
สวัสดีครับผมจารุเวชชุมแวงวาปีชื่อเล่นชื่อเวชครับอาอายุห้าสิบปี ประสบการณ์ด้านการเกษตรตอนนี้ผมปลูก หลายอย่าง ก็เลยอยากได้มีความรู้ไปพัฒนาเรื่องการเกษตรที่ปลูก ทราบข่าวจากอาจารย์เปียกครับ แล้วก็คาดหวัง ในการพัฒนาการเกษตรที่ลงไว้ครับ
ครับผมขอบคุณครับเชิญครับคุณน้องตุ๊กครับ
ค่ะ อ่าชื่อตุ๊กนะคะอ่าภูมิลำเนาอยู่อยุธยาแต่มาจากพังงานะคะ อายุ สี่สิบ ปี ประสบการณ์ด้านการเกษตรก็มีปลูกต้นไม้เศรษฐกิจนะคะ แล้วก็ทราบการอบรมจากสื่อไหนก็คือทราบจาก Facebook การคาดหวังก็คือพอดีว่าจะซื้อที่สวนที่ไร่ก็เลยจะกลับจะมามาเรียนรู้เพื่อจะไปไปดูที่เนี่ยนะคะ
ครับขอบคุณครับเชิญครับ
สวัสดีครับผมกฤษณะจนิตชื่อเล่นชื่อไก่นะครับมาจากภูเก็ตภูมิลำเนาเดิมคือจังหวัดชุมพรนะครับ ก็ที่บ้านปลูกปาล์มแล้วก็ตอนนี้ก็คิดที่จะปลูกต้นไม้เศรษฐกิจแล้วก็อยากเรียนรู้เรื่องการทำปุ๋ยด้วยครับ ก็อยากเรียนรู้ของจริงเลยครับที่นี่จากดรเกริกเกริกครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับเชิญครับพี่เพิ่มครับ
ชื่อสะอาดโพสีทอง อายุ ห้าสิบสอง ปีค่ะ เป็นคนโคราชแต่มาทำมาหากินที่กาฬสินธุ์ค่ะ ทราบข่าวจากเพื่อนค่ะ ก็
ประสบการณ์ครับพี่
ประสบการณ์ลืมหมดแล้วค่ะตั้งแต่เด็ก <laughs> ตอนนี้อยากความคาดหวังคืออยากจะไปปลูกป่าค่ะ
ครับผมครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะธนมนต์วัฒนเรืองโกวิทนะคะ เกิดสมุทรสาครนะคะ แต่มาอยู่ยโสธรนะคะ ประสบการณ์ทำเกษตรอินทรีย์มาสามปีนะคะ แต่ส่วนใหญ่ให้ลูกน้องทำนะคะ ทีนี้ก็ความคาดหวังก็อยากทำเองนะคะ แล้วก็อยากได้ความรู้ประสบการณ์ เพื่อที่จะไปถ่ายทอดต่อนะคะ ดรเกิดชวนค่ะ
ครับขอบคุณครับครับสำหรับ